เดี๋ยวนี่ขึ้นนั่นนี่
ปีก่อนนะครับเพราะได้ปลานิ่นทั้งเบิด22ตัวครับคือจุดนี้ครับทำลายสถิตินี่ก็คือหวยที่ตั้งสถิติไว้สูงคือหม่องนี้
โอ้ยเพิ่นบัดเอาดิ
แล้วก็ส่วนของปีไก่ครับ
เพิ่นบัด
ปีไก่ปลานิ่น 11ตัวครับเด้อคือส่วนของปีไก่ครับสรุปแล้วได้ปลานิ่นทุกปีหลายๆทุกปีนำ
ต่อใหญ่อยู่ดิตัวเขายักยัก เตะเข้ามาเลยอยู่เนี่ย
ปีนี้ก็เห็นเป็นปลาเก่งมานี่
เอาขึ้นเบิ่งที่นี่ เอาลงจาก
บ่จะมาต่อนั่นเหรอ
นี่
เก่งน้อย
ไปเก่งกับมาป้าตองกับมาครับ
มันติดหมองเขาจริง
เฮ้
นี่ป้าตอง
บ่แม่นบ่
หาที่ละสันบ่อ๋อ
<laughs> บอกเปลี่ยนมือมาได้
มือสองมือเลยบ่ไอ้
มันเปลี่ยนมือมาได้
ว่าไอ้แม่นบ่ล่ะ
ฮ่าสู้นะ เปิดประเดิมครับ นี่ตีด่างก่อนละ
แค่ตอนดัง เจิมกระสั่งก่อน
3 โต
ไอ้
เอามาโผล่หัวเราแล้ว
ปลาคุยล่าม
ที่ลามงามอยู่ที่ลาม
เดี๋ยวถ้าเก่งยังจังออกมาอยู่เนี่ย
มันคือบ่เขาไปหรอ
มันบ่เขาแล้วมันกับปีเอาใจ
คือโอ้นี่
เอาไป
กู
เอาพอจับขาดังให้แน่บ่ข้าได้กินซีกินข้าวสวยนะเขา
ตะวีบ่ได้งมเนาะ กูตะวีบ่ได้งมเนาะพระเจ้าคนเนาะบ่แล้ว
จับแน่ให้จับแน่พอได้กินข้าวสวย จับตัวนึงแล้ว
แต่ แตะเด้นั่น
มันนี่พอยังใส่นะ ต่อขางบ่
มื้อนี้อ้นขออนุญาตรวบรัดตัดตอนนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งผลงานในแหเลยดีกว่า มาครับเดี๋ยวมาเริ่มลงมือครับไปพอเวลาปีจอมนานมาแล้ว ได้แล้ว
มันติดมือมาเพียง
<laughs> มันลงไปสุดนะซื่อๆได้ขึ้นมาเลย
ลงไปซื้อว่ากำตาเจว่าสวดออกได้คนบ่ได้เฮ็ดค่อยๆได้
นี่แหละป้าหลายเจ้าข่อยจะมุสู้ผู้เดียว
ลงแล้วเอ้ามันโจลงแล้ว
สูตรเป็นหมุน
ปลายังก็เอาเบิดหลายจะเป็น
สุดมุนลงเลย นี่พระยาพ่อปลาไหลมันอยู่มุมอ่อนเด้อ พอเต็มเลยนี่ พอยังเบิ่งยังก่อนเบิ่งนี่ <laughs> โอ้เราลงบนทุกคนเลยมีที่ไหนครับพูดโผล่ขึ้นมาโอ้ย มาหอดสอง
ให้จัง
พี่โน่นนี่ พี่มาหอดสอง โอ้ได้ทุกคนไปขาวๆเลย
ขาว
โอ้ไปขาวๆ
นี่มันข้างในนี่
นี่คือพอป้า
เดี๋ยว โอ้ โอ้
พญาจ้านะ
กินหอดพ่อใหญ่เลยพ่อใหญ่พาลงมาเด้อ
ยังค่อยไปไล่ตามไปให้
ปาด
เดี๋ยวทั้งหลอกบ่ได้เขาไปทั้งเขาดอกเดี๋ยวจับทั้งหลอก
จับตัวหนึ่งระวังออกด้วยเหยียบดีดี
มา
อุ่นๆจะว่าเหมือนมีปลานิลฮะ
มาเดี๋ยวป้าแถวนี้
ดินแก่น
นั่นแหละเอาน้ำนี่มันมีปลานิลอยู่โอ้หลายเด้อ
นี่แม่
ต่อทางต่อไป
คันนี้ไม่ได้กูสิไล่ปักซุ่มนี่
ตัวนี้เก่งไงครับตัวนี้
เจ้าวัด
ขันต้นรุ่นนี้มันเต็มกระสร้างเร็วดิ
ไม่เดิน
ขึ้นมานี่
ปลานิลปะ
มันแบนบ่ทันเห็น
เนี่ยคนตัวนี้อุ้ยสนหนุมันเลย
ปล่อยยอดแต่
แต่ยัง
ให้ออก
ขึ้นมาปลากิ้งครับ
คอยบ่ให้
ในเรื่องมวนหัวอยู่มุมนี้นะมวนนี่เลย
บ่ให้ออก
อะไรไม่
คุณในจ้องมุมเลยคุณนั่นสิพ่อป้าไหล
ไปแต่สิไปยางหนีไปอย่าง
ไงก็
ยืนอยู่บอกเรื่องเรื่องไม่ถูก
โอ้ยปฏิตัวตัวใหญ่แห้ง บ่มันซุนตัวนี้บ่ถือว่าปลานิ่น
มันปักตีเหรอ
ตัวมัน
บ่โอ้ปลาตีนแล้ว
ตัวมันตั้มหันเดิน
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับนี่ตัวนี้เขาก็สร้างแบบพอดีเลย
โอ้โหใหญ่กับใหญ่ที่กัน คนใหญ่
โอ้โห
เฮ้ย ได้เลยได้เลย
ปันขัดมาเลยเด่น
ปั้นเลย
อุ้ยต่อได้นี่
โอ้ยปลาอะไรกับกระตั้งอะไรกับกระตั้งแน่เด่นเลยมั้ง
ยก
จะเอาให้ผู้ใดเลย
มันตัวข้อมอน
ตัวของพ่อใหญ่เพิ่นกับ
จับเองก็ได้
ขัดมากันครับตัวนี้กับตัวใหญ่ขึ้น
จางมันต้องอยู่เขา
เอาแหออกจากต้อนี่ก่อน
ยา
เอาไว้ใส่ละพ่อใหญ่มันหลี
ป้าเนี่ยเดี๋ยวจะไปพลาด
ถ้ามันอยู่ซื่อแหละมันอยู่ในต่อกันเข้าหาทางนอก
เอา
เดี๋ยวมันจะวนไปเรื่อยๆ บางเทื่อมีเสียงน้ำเสียงหยังเขาไปนะครับเด้อเนื่องจากบรรยากาศมันสดๆเลยครับ
มันจอตีนเฮาหมุน
โอ้โหมันดันตึงๆนั่นนี่เลยบอกโอ้โหป่ะ
เดี๋ยวมันจอตีนคนหมุน
โอ้แล้วก็สร้างแต่แน่นอนครับการรุ่นนี้ครับ นี่ครับตัวใหญ่มาอีกแล้ว
พอได้เขาบอลจังโตดิยัดไป
นี่ครับนอตัวใหญ่
น้ำพิมพ์
อุ้ยไปอย่างไปวะคือปลานิ่นอีกแล้วทั้งไปทั้งหน้าเฮียบุญเลย
จับใส่จับ
โอ้ป่ะครับ ป้าเขาของก้างจ้อมหมดแล้วนี่มันมีต่อสูง
มันยืดตัวใหญ่นี่ผมว่าบน
ไปยัง โอ้ย นี่เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เกือบถึงโลครับ
หลายบ่ หลายบ่ป้า
โอ้ครับนี่แห้ง
จับติดไปไง
โอ้โหอ่ะ
อยากจะโลกกันแล้วเว้ย
อุ้ยหมวกไปใกล้เถอะวะ
กูต้องพอลำกีตัวใหญ่แห้งครับ
หมูเลยมีแต่ตัวหน่อยเว้ย
โอ้ผู้ใหญ่ตัวใหญ่มากกัน
สอง
เอาไปเล่าใส่นะเว้ยเล่าสิรุดมือเล่าดิ ปั้นเลยเดี๋ยว
สองพุ่น ขึ้นมาเจ้าเนาะ
เออนะครับตอนนี้ป้าไหลเขากระทั่งไหลเขากระทั่งเรื่อยๆครับเป็นขาวๆเลย
ขึ้นไปหัก
ขึ้นแต่เปล่า
แป๊วเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเว้ยแป๊วกระสอบปุ๋ยไม่ได้ไหม
โอ้โหไม่ไปเร็วแท้ เอาเขาไปก่อน
เขาเล่นเยอะไม่ต้องไปใช้ดอกตัวดอกไม่พูดดอก ต่อตัว
ต่ออยู่กลางนี่ละป้ามาของกลางยังไงเอามันไหวกัน
กัดต่อมันอยู่หัน
เออเอามันไหวกัน
อะไรดีก็อะไรดีก็
นี่เขาเสียมบ่เอา
คนยืนอยู่กลางอยู่ป้าหลายแห่งอยู่ว่ามันเป็นต่อสูงป้ามันกับเขามาหาหมองที่มันสูงๆหมองลอยง่ายๆตอนนี้ได้ลงบนทุกคนแล้วครับ
ก็ไทยวะ
ไทย เออพระไทยเขาก็สร้างเนี่ย ไอ้ว่าป้านิน โอนาสู้ปะกิ่งนี่แหละปะกิ่งไง
อันนี้ฮะ มันแก่นเก็บไว้อยู่
เออ จ้ะ นี่ครับปลากิ่งใส่ใหญ่ไม่เลยครับนี่ตัวนี้ใหญ่แห้งครับนี่ โอ้ อะไรเขาก็ตั้งเรื่อย
กูสั่งกูเอาพอได้มามันไป
ได้สอง ได้สอง
ๆมันมามันตลอดเด้มันไม่เคยได้เจ็บปวดเถื่อ ฮะยังลุงตอกคือแห้ง
ยังดอก
ลุงตอกอะไรไปยังแห้ง
น้ำมาอยู่นี่
พี่ป้าอยู่กลางแห
ครับลุงตอกลงแล้วครับ ว่าลงยังแห้ง
ป้าอยู่กลางแห
เดี๋ยวไปนึง
ไปเอาหยังล่ะ
ถือไปก่อนนี่เลยโอ้จิวนนั่นแหละ
นี่ป้าอยู่กลางแหหลายแห นี่ป้าอยู่กลางแหนี่ตัวใหญ่
เอามาใส่
เฮ้ยปนี่แม่นี่อีดีแล้ววืดวืดอยู่ ย่างขึ้นไป
โอ้
เอาใส่บ่ได้
งานมีตัวละ ปลานินตัวแรกครับที่เขาเฮีย
ตัวแรกคืออะไรอ่ะ
น่าจะมีตัวเดียวละ ลุงตาสบายนะ ไอ้เบิ้งใส่ครับก่อนสีไป นี่ครับประมาณนี้ครับ บ่ถึงโลครับเด้อ
โอ้ยก็คือลาบที่มันมาเป็นตัวดิ
คุยลำอยู่
ป่าบ่เอาป่า
เอาไปหาเรื่องเนาะ
เอาเสือกดั้งคอยข้างไว้ แต่จะเอาใส่กระสังมันเสียเต็มเร็วครับนั่นเอาปลาหน่อยใส่กระสังดีกว่าให้มันแน่นๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวมาทางไถ่แฮนะครับ มาแล้ว โอ้ใส่ไงครับไม่แล้ว
สู้ดู
ด้นด้นได้สิพ่อเอ้า นี่อะไรมาไทยครับ
ปลาไทยกับปลาต้องอยู่
เนี่ยก็รู้มือเขาถึงเงียงแล้วบ่รู้งานถึงเงียงบ่
มาน้ำมันนั่นดิ
มัวว่าถึงเงียงดีหายปลาต้องไง เนี่ย มาแต่เจ้าปลาต้องไงขึ้น
เขาเราแก้มัน
ไปยังอยู่น้ำเลิกบ่ปลาไงนี่
น้ำบ่เลิกนี่
มันยังอยู่ตรงมุมนี่
มัน
หน่อไต่แหบ่
นี่มันอยู่ในต่อ
แต่กิ่งงาม
มันอยู่รอต่อนี่นี่ละ
เหยียบคนก็ถอยออกในตีมันกุ้มดันใส่
ถือไปเลยเด้อ
ปลาเก่งกับปลาตอง
พอเป็นเลยอยู่กูเอาบ่ได้
เหมือนเขาจอดอนสองเทียละ
เอาลงอีกแล้ว ลงอีกแล้ว
เคลียร์แต่ต้นหน่อยๆมาหากันด้วย
เขาต่อพี่
เรียกมุมหมุนลงไปจับออกทีละสองเลย
เสียบตัวนี้ดีฮะ
คือบอกทีละสองเลย ถือปลาเสียมหน่อยไปต้นโพด
บ่เอาไปเสียบดอกเอาแต่ปลาขาวงามๆนี่
ปลาเล่าๆนั่นเด้อครับเด้อปลาเล่าๆกระสั่งเนี่ยครับเล่าๆ20 โลโอ้นะว่ามันก็เริ่มจับไปจับมาก็เริ่มเบ้าเริ่มเบ้าอีก แต่ว่าปริมาณอาจจะเต็มกระสั่ง
แหเลยเด้
ประมาณหน่อยนึงหล่นๆมาหน่อยนึง
ต่ออันนี้
ปลาไทยมาเจิมกระสั่งอีกแล้วครับปลาไทยนับโต้ได้ครับเป็นโต้ที่3
เจ้าของมักอยู่อัน
น้อยแห่งปลาไทย
นี่ละปลาอันนี้งามงาม
คุยล่ามครับ
ได้หาตู้หกตู้ได้อันจับนี่ขาวๆงาม
โอ้ไทยสอง
ปลาขะแยงผู้ใดคือบ่อันนี้เนาะ
พูดแล้วก็บ่จับ
ปลาขะแยงทีนี้
โอ้ยนี้จังจะเว้นบ่นี้แต่มึง
โอ้ครับ ไทยสองครับ
ไข่
ไทยนับโต้ได้
อัน ท่านผู้เจ้าบ่กินไข่มันบีบไข่ออกให้ข่อยเด้อ
ไข่ปลาขะแยงอู้ปลาขะแยง
ไทยอยู่นี่สอง
เอียงอยู่ใส่
ก็ขยังหือปรากฏ
นี่มานี่มาต่อนี่ปึ๊ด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 ตัวใหญ่อยู่
เอาขาขึ้นแล้วครับแล้วนี่
นี่บอดโป่งอยู่บัดนี้ไหลมาบัดใดพอบัดนั้นเลย
โอ้
นี่ตัวนี้
จับไปไงขึ้น เห็นหมูสีแห้งๆ
มานี่เบิดอยู่บ่
หลายอยู่ในจอมหลายอยู่
ปลาเสี่ยมตัวนี่ มาแต่ปลาขะแยง
เห็นว่าปลาขะแยงตัวนึงอยู่หั่นบ่
ขันมันกันแทงมาปลาคดจนได้เลย มาถึงปลาแทงแทงมาคือบ่ปลาคดมันอยู่จังไหนอยู่จัง
ไปคือดินดินนี่
มันบุมันอยู่บ่
นั่นนั่นนั่นลูกกันอู้มากาดจับนั่นนี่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 
มากูบ่หันไป
โอ้มาหันไปกันเต้นหรอ เอ็นปลาอื่นคุบแล้ว
แทงมา
มันยังไม่ยอมเข้า
ไล่ปลาเสี่ยมไปพอปลาเก่งเอาปลาเก่งเลย ได้เดียวบ่เอาให้ตัวนึง
เดี๋ยวมันจะปล่อยมือกันเลย ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวนึงปึ๊ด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 มันตัวใหญ่
ปลาเก่งครับ
นี่ เดือนด้วย
ลูกตอกบุกว่าลงเอาปลาอีก
ขึ้นโคกเปเล่เทพอยู่
ปลาต้องเว้ย
เปเล่เทพอยู่
ขึ้นมาแล้ว
ปีรีบซี
ไหลออกไปอันนี้
ปลาขาวอย่างเดียวครับสีขาว
ได้ปลาอะไรก่อนเนาะ
อย่าปล่อยมันลงเลยเดี๋ยวมันติดมันดินก่อนนะ
เดี๋ยวดู
มันลง
พี่น้องเอ้ยทีนี้ บ่เจ้าของนี่ว่าเอาไปใส่เลย
ผู้ใดได้จับหลายกับแบ่งให้ผู้หญิงนี่แล้วจับมาเด้อบ่ทัน
โอ้ยเอาใส่หลาย
เขามาเล่นกันกลางๆเงี้ยนี่เดี๋ยว ต่อนี่นี่มันจะมีอยู่ไหลไป
โอ้ยยังสิป้อมันสิป้ากันยังสิปาก
เดี๋ยวมาหักโอ้โห
เอา
หักมันนะบ่
บ่
มาพ่อปัก
ก็สิบ่ย่างไปหากระสั่งนี่ติ้นเหยียบป่ะ
บ่เหยียบซะว่าตัวเบิดทุกป่าบ่เข้าไปไกลเลยครับว่าต่อ เอาไปนี่
ต่อเดี๋ยวนี้
เสียดายมันเด้อ
มันกันแล้วของมันคือเขา มันต่อไหลออกไปเป็นตัวโต ไป คุณไปแล้วไปหาพ่อแล้วเดี๋ยวผมไปจับตัวใหม่
เสียเลย
ป้าไปนี่ ไล่ต่อไปนี่ตรงๆมันอยู่ในต่อ
เสียเลย
ได้ต่อละยังไงมันต้องไหลออกไปอุ้นนั่นอู้ตัวใหญ่วะ ไปเก่งยังอยู่ตัวนี้ ไม่ใช่ล่ะตัวเก่งใหญ่
ได้ตัวปลาเก่งใหญ่ไทย
ดูนี่นี่นี่ใหญ่ใหญ่ไปจุดพี่ป้าตัวใหญ่นี่ต่อตัวนึง
อุ้ยปลาไทย
อู้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปหาต่ออีกแล้ว นั่นนี่จับแล้ว
แต่ปลาเก่งเว้ย
ไปเลยปลาไทยพ่อเดี๋ยว
ไปแล้ว นั่นจะอะไรเยอะ
ได้หรือบ่
ปืดปืดอยู่นี่ในกลางจอม
ยิ้มผด
เหยียบให้มันเดี๋ยวจะดอเลย
ผู้ลูกนี่
ปลาบูแล้วก็ปลาเก่ง
ป้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้เห็นบ่
บ่ทันได้จ้ะ บ่ข่อยนี่ล่ะ
ปลาไทยต้องเห็น เอาขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมา
มาแห่ผมต่อ อันนั้นตัวก่อนบ่อยู่แห่ผมต่อเอาไปแห่กันกระสั่งลำบากเด้อพี่น้องเอ้ยจับได้บ่
เอียง
จับได้
นายแฮก็มีกันตัวนี่
เอาแห่ผมต่อ
แต่นายแฮสิบ่ได้สู้นี่เขา <laughs> วันไหนให้น้ำตื่นเนี่ยครับสวัสดี
อุ้ยปลากระแยงจับ
ว่าแต่สิบ่มี
ตัวใหญ่ตัวนี้สูดปึกไปนี่เสียเลยพูดนี่พูดไปหาอดเหรอ
นี่เดี๋ยว
กิ่งไงนั่นนั่นนั่น
ลงไปแล้วเนี่ยเออ
นั่นไผ
หน่อยมันว่าโอเคหน่อยทำมันลูกอ่ำนี่
บ่แม่น
เอาใส่หรอ
บ่ขม
บ่ถึงนั่นลบ
นั่นบ่มี บ่เห็นไปพูดละไปหาพ่อใหญ่
เอาปลาตัวนี้ดิ
ต่อตัวนี้
ตัวหน่อยตัวดอ
โอ้ยตูดแหกผมเลยดิ
คันมันใกล้กับตูดขวมว่าเฮ้ยคันมันใกล้ตูดเขามาสิขาดแหเขา
สิขาดแห ต่อแน่นขาดแห
ตอนนี้ได้ 90% ครับของกระสังเดี๋ยวสิเต็มแล้ว
จักไปยังจะบ่นี่
ไปยัง อุ้ยใส่ไงเนี่ยยังอยู่ครับ ใส่บิ๊กครับนี่
ยังอยู่ตัวสองตัวสาม
ใหญ่ก็ยังอยู่ไหน
โอ้ยมันสิเขา นั่นนั่น
ไปเอ้ย
มันเริ่มเอาหัวมันเขาไปลงตรงขางเสียบเขาตั้งขางหัวมันเขามันนั่น เปิดกระสังออกมา เอาลงไปแล้วครับ ปลาเก้ง
มีปลาขะแยง
เอาเสียบเรื่องมันเต็มกระสังแล้วด้วย
ระวังนะลูก
ไทย
มันหลายแล้ว
ตัวหนึ่งมันอยู่ในจอ
ปลาไทยโบถึง10 ตัว มันทางหลังเจออีกแล้ว ทางหลังไปยัง
จ่อยเลย
เดี๋ยว
ไปยังดอกนี้เอาขาหนีบไว้
โอ้ยเห็นมัน
ยัดเขาดีๆด้วย
โอ้พ่อใหญ่เหรียญแต่ของใหญ่เลย เอาไปเอาไปใหญ่แน่พ่อใหญ่แน่
ยัง ไปยังเป็นจ๋อแต่หนาเฮียผู้เดียวคน
โอ้ยก็สิได้ผูกแขนผูกหยังถือมือดีละมือสิผูกแขน
หนาผู้ดำ
หนีเดี๋ยวมาใกล้
มันต้องไปยังกัน
ตัวเองจะด้านเขา
นี่งอว่าทับ
ปลาไทยอีกแล้ว
กูได้มุดน้ำหลายกูหนากูดำหลาย
ก็ได้รูปรอ
กูบ่เคยได้มุดหลายถึงขนาดนี้
เออ
ลูกนี้ตัวเองจะยากเขามาหา
มาข้างนี้มาข้างนี้ไม่ต้อง
มือว่ามี
เอาตัวนี้เนี่ยถ้าเหยียบปลาเสียเอาปลาขะแยงออกก่อนมันสิปักมือเนี่ยตัวหนึ่ง
ไปเหยียบป้า
เหยียดเสียเจิดมันเจิดเข้าไป
เอาไปอยากตัวขา
แท่งเจิดนะมันจึงสิเขาก็สั่งได้
บ่สิเอาปลาขะแยงออกให้คน
แท่งเจิดนะ
มันหลุด
อย่าคมลงบ่ต้อง
เอาปลาขะแยงออกก่อน
ไหลมาเร็วเลย
แท่งเจิดไปเด้อมันจึงสิเขาก็สั่งได้แท่งเจิด
โอ้ยอยู่กลางอยู่กลางที่มันอยู่ในต่อมัน
ตอนนี้กระสั่งได้ 98% แล้วครับสิเต็มกระสั่งแล้วแบบไม่ต้องเบียดเขาแล้วครับ
ยัด
ต้องแบบ
เหยียบปลายังรู้ไว้นี่
เดี๋ยวลากไปอยู่นี่โอ้
เดี๋ยวไป
โอ้ไทยไง
เดินไปเดินว่าให้มึงจะไป
เอามันลงซอง
เสียบ
นั่นน่ะ
น่าเอ้ยเอาหาง
คุณยายยังว่าอย่าเพิ่งปล่อยให้ยัดไปก่อนเขาไปลึกๆก่อนอย่าเพิ่งปล่อย มันเขาไปได้อีหลีเด้
เอาจังไดขาสองขาเหยียบป้ามือถืออีกตัวหนึ่ง
ลูกอ้ำดิเปล่า
เอาอยู่นี่เอาตัวนี้
บ่ได้ดอก
ตอนนี้ก็สั่ง
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
นี่
ต้องเอาไม้มาใส่เลยนี่
นี่ละจะมาเอาปลาใส่จะไป
เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นไปไว้นึงบ่
เอานี่ละเอานี่
เอาไปนี้
เอากระสอบเนาะ
อย่าไปเอาแต่อันนี้
เดี๋ยวพยัดตรงนี้ไปก่อน
อีหยังมี
ตอนนี้ก็สร้างเต็ม100%เลยครับ20 โลนะครับเด้อโดยประมาณ
ยาบัดยางงุ่ม บ่ยันใส่
บ่ยันใส่
ออกไปเอาไม้ จากคุณมาไว้ก่อน พักยกบ่
หยุดหยุดเด้อต่างก็ต่างยกมือขึ้นจังซี่ไว้
ยกมือขึ้นไว้
จะได้มันข่าย
อย่าเผาจับ มันบ่ทำมีอันใส่
ต้องดุน
เอาเขาบ่ได้เจ้าเอาเขาบ่ได้ ใส่ไฟดิเจ้าเอาเขาบ่เป็น
เอายัดให้มันนอนอย่าปล่อยปลาเร็วยัดเข้าไปข้างๆ นั่นแหละสิได้อยู่นั่นซั่น
หลุดมือไปเลย ตัวบักใหญ่นึงเอาออกมาสิถึงอันนี้พ่อแห้งหลุด
เอาครับต้องให้เบียดเขามีที่ไหน
ปลาไทยเป็นบักใหญ่นึง
ตอนนี้เพิ่นรอแล้ว บ่ได้อยู่ เอ็ดนอนตะแคงนี่เบียดเขาตั้งข้าง มันได้อยู่
โอ้น้ำผัก
นั่นอยู่ข้างขางคุณเด้ออยู่นั่น
ปลาไทยเลยสิเกิดออก
ไหลออกมาบ่
ยังจะปักเก็บอยู่เนาะน้ำไม่เนาะ
ลูกเบียดเขาเด้ออย่าเบียดบ้างเอาเบียดหัว
บ่เลยบ่เขากี่ บ่คือลามเนาะ
คุณลาม โอ้ยมันเก่งไง
เหยียบ
โอ้เก่งไงในจอมไป
ก่อนนั่นล่ะกันมันเก่งไงก็บ่เหยียบได้จับเอาเลย
จับเอาบ่ทนมาถือไว้
เอา
มันเป็นคือข่อยใส่บ่ได้เด้
ต้องมือว่างไว้หุ่นก่อนสิปิดต้องแบบคมถาก่อน
คมขาก่อน
พวกคนมาจับสมมาขี่กูนี่
มันก็แล่นมาหา
เบียดไปทางหาง
จะมาเก่งเลยไปต้องบ่เอา
นี่มันเก่งตรงนี้ตัวเลยมาสิโจตัวใหญ่เลย
จังไรจะหาจะมาเก่งอะไร
พอเอาไว้เศร้าเอาออกเอาขึ้นไป
เดี๋ยวนะผมต้องหัวสิพุ่งมาอีก
เอา
เจ้ายื่นคุ้มเลยจับแนวหัด
มันก็อยากสิมุดอยู่เอาลงตามเลยลงตามหมดเลยอดสิจับเอง
อย่าว่ายื่นคุ้มเลยเว้ย
คนก็อยากมุดคือกัน
มันห่างจากน้ำมาต้นต้นแห้ง
ว่าจะหมุนแน่จริง แต่แต่งกระสอบในตีจะใส่กระเป๋าอยู่แต่งกระสอบแล้วครับ
ยกสองเริ่มเขาเอาเลยละ แม่นี่กูหลุดไปน่ะกูปั้นให้กูเสียได้เลย
ไอ้หลุดอีเลียนแล้ว
บ้าว่าบ่าผู้ลูกพูดด้วย
เอา
บ่กี้เขาสวยเลยมื้อนี้กัน
เอาไทยในตัวตัวนึงไงคนนั้นอยู่ปฏิจุในตัวเลย
จับสองตัวเลย
อยู่ในตัวเลยนอนอีเลียนอยู่นั่น
พวกกุลามเป็นยังไงเนาะ
โอ้นี่ซ้ำนี่ล่ะนี่อีไทย กุลามไง
กุลาม
โอ้ตัวก้านเขาเลิกยังวะไล่มาสิ ไปก้านก็ซ้ำเก่า
เว้าได้บ่เนาะ
มาเดี๋ยวถือให้
หัวไปสิละอุ้ยไป
ซ้ำแม่ของคุณลุงบ่ หลุดไปเมื่อกี้เขาสวยเลยมื้อนี้
เอาลงลึกนะ
ว่าเอา ถือว่าเขายืดถือ
จับติ
นี่ปลาเก่งงามตัวหนึ่ง
ผู้ใดอยากหา
จับบ่ปลาเก่งไงนี่
นี่
เอาผู้ใดใหญ่นี่
โอ้สองคน
คนเขานี่มีแต่ปลาไทยเลยบัด
ปลาไทยมันสิเร็วเนี่ยมันบ่ค่อยอยากจับออก
ตัวมันแรง
ต้องวัดตัวหน่อยนำ
เริ่มเล่นปลาไทยเริ่มเล่นปลาคุยล่ามแล้วบัด
ได้กูไม่มึงนะ
ยังว่าปากถุงมันน่ะนี่
ก็จับเปิดมันกวงในตีก่อนเดี๋ยวใส่
ให้ผู้นึงอันนี้
มันก็มีขาทั้งนั้นต่อ
มันมีผู้รัดให้แน่
จกลงไปถึงถุงมึงจับลูกได้จกไปมึงจกไปปล่อยมันนี่
ถุงมันพัน
คน
มันสิซ้ำใด
จับทีละสองอยู่
ไม่ปล่อยได้ปากมันออกทีตัวเล็กๆ
ข่อยว่ามันผู้จับถุงบ้า
เอาของนี้นี่
ไม่ปล่อยได้ปากมันก็ติดออก
ไปตัวมืออย่าจะปะขะแยงนะพ่อใหญ่นะ
คนหลายอยู่ยืนจับผู้นึงก็ได้
บ่เนี่ยคนอย่างมุนนั่นนี่
เฮาเองก็เฮาเอง
ไว้พอได้สองตัวอยู่ได้บ่ให้มึงเด้อ ให้เราอยู่หั่น
ว่าจะขึ้นมาเนี่ยปลาเก่งกันนี่บุ้ยคนเอาเลยบ่
ไอ้ล่ะเราไป
บ่เฮาให้เรา
ไอ้พอที่ได้ไปใส่
นี่เฮาให้อยู่นี่
เดี๋ยวเขาเอาตะกุกก็ได้
เฮาไปไว้
แต่ว่ากี่อุ่นไปใส่อยู่นี่ เหยียบไปเลย
พอลูกออกมาแล้ว
หมอ
พอลูกไร
หมวกไปเลยได้หมวก
เขาไปเด้อพูดใกล้สำนักพระเจ้าพี่น้อง
เอาลงบนทุกคนเลยครับตัวนี้เอาจะแป้นเลยบัดนี้
ไทย
มาสอง
จับสองเลยเดียว
เขา
เก่งหน่อย
เก่งหน่อยจะสร้างมันแต่มันหน่อย
เอาเองเขา
แย่งกันมา
ปกติเขาบ่มึงสับหงาน
เช็ดกำปลาไทยตัวนั้นได้กูว่ากันแม่นว่ารุดกูบ่คิดเขาเยอะเลยนี่ว่า
ตอง
ให้หมดเช้าอัน
กระแยง
ก็ต้องบ่จับ ว่าให้น้องให้นุ่ม
ปลาขะเนียงเพชรบดออกอยู่ดอกมันย่านเฮ็ดบาปคน
โอ้ยมีแต่ปูปวดปลาขะแยงหมดแล้วมือเลย
ไอ้เพี้ยน
จะบ่กล้ายัง
น่ะนี่
มีแต่ปูปวดปลาขะแยงตั้งหลัง
ไผล่ะมามุดอยู่ใต้ท้องอยู่นี่
ลูกอ่ำบ่ได้ขึ้นอยู่ตัวเติมเหรอ
มันใจขาดแล้วบ่เพราะได้ดึงแขนบ่เบิ่ง
ป้าอย่างที่ส้นนี้
ปลา
ไทย
แน่ว่าแต่ไหนว่าเลยว่าแม่นตัวนี้ก็ได้ยืดล่อ
ขี้มูกออก
เรา เอาปลาเก่งน้อยกับปลาเก่งก้าง
มันปกติมีบ่
นี่ที่เด็กอยู่ว่าหาล่ะ
บ่ต้องว่าสิให้พ่อใหญ่เทียมจับบ่แม่นเว้ย
เขาจับบ่อยู่ตรงหรอกเขาออกแบบบ่เอาเกล็ดออกกันนี่
พอถ้าเรางมมาเห็นมันไปปล่อยมัน
ปลาตอง
นี่ปลาตองยินใหญ่นี่ตัวนึง
ให้มาหาข่อยลูก
มาไล่ปลาตองมาผัดมาขอปลาเก่งจับปลาเก่งก่อน
ปลาตองเริ่มเป็นปลาแนวนี้แล้วครับตอนนี้
นี่แหละปลาตอง
เจ้าก็มาเปิดเอาปลาเก่งตัวนี้เหมือนกัน
มันเป็นนะ
ข่อยหาหมองเปิดเอาบ่ได้ นี่ในมือนี่นะปลาเก่งตัวนี้ ข่อยหาหมองเปิดเอาบ่ได้
ตอนนี้เป็นปลาเก็บโตแล้วครับปลาตองปลาเขากี้
ปลา
ปลาคุยล่ามมาสิ เริ่มเป็นปลาใส่หน่อยไปแล้ว
บ่ให้ผมดอกเพิ่นให้ผมแต่ปลาไทยเตียตก
อะไรกันวะ
นี่บ่ตัวนี้บ่ก็บ่ได้ซับซ้อนอีหยัง
เป็น
โอ้โหเป็นด้วย
เก่งปลาเก่งเริ่มน้อยแล้ว
เอาแต่ปลาเก็บตกนี่กัน เอาแต่ปลาขะแยงที่แกงแซ่บๆนี่ก็พอโอ้ยเจอน้ำด้วย
ให้ติดแหได้เจ้าบ่
บ่ที่ไหนเนาะค่อยๆใกล้ๆพี่เจ้าลูกมา
ปลาเสียมน้อย
เขาเนกเขาเลิกไว้เจ็ด ตีนแหซ้ำ
เอีย
ปลาบูเว้ย ปลานี่โอ้แต่ละต้นมัน
มันเปลี่ยนมันบ่ส่วง
ไทย
ปลาบูเสีย
ต้นย้ำมาเหยียบปลาตัวใหญ่เนี่ยสิไล่แหนี่ตีนเฮา บ่ดีดีว่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไป
ไวๆเด้
นั้น
กูเห็นป่ะ
บ้า
ตึกตึกตึกไป
เห็นแล้ว
จีจวดปลาบูเนี่ยบ่แม่นหลุดมือเลย
ไทย ไปคือเป็นแห้ง
แห้งเติบอยู่ดอกปุ๊บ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 มานี่ปลาไทยบ่เว้ย โอ้ย
นี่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  นี่นี่นี่
ไ
นี่ลงไปพี่แหละปลากิ่งกัน
บ่ไปแล้ววะ
บ่ตัวนี้อยู่คือเอาอยู่มันเป็นเก่าละ
อีหยัง
นี่ปลากิ่งลงไปพี่แล้วลงไปตำไปห้องพี่โจแล้ว
กูว่าจะน้ำมัน
ปลาไทยไปหาอ่อนต้นนึงบ่ไง
เขาต้อแล้ว ผมมันน้ำ
ไปแล้วเงินจับมัน
มึงต้องนะสิเอาปลาไทยฮะ อีหยัง
บ่าวมันดึงอ่อนนิ้วกูเลย
นี่แล่นเข้าไปพุ่น
อยู่ใกล้เด็
นี่ดินี่น้อยนี่ก็ถึงกันยกมาพี่
บ่
มีคนอยู่นี่
ปล่อยไปก่อนปล่อยเขาพิวสนามก่อนเอาซะ
อู้นี่นี่นี่ดิ
เขามันมาเจอกูเหรอตัว
เนี่ย
ปลาไทยตัวนี้ว่าจะ
ปลากิ่งนี่ ปลากิ่งมันตายอยู่ตัวนี้
ไอ้ตีนบ่อยู่บ่ดิตีนมันบ่ดิ
เออนี่ตีนว่าเดี๋ยวออกแล้วก็เพิ่นว่าโพสไว้เอา
มันพอปลากิ่งเนี่ยไม่ยังไม่สู้อีกละ นี่ปลากิ่งนี่เหยียบไปแล้วนี่
ปลาขยงมันเสียน้
ก็ต้องมันบ่ตายเว้ย
นี่แหละไอ้หมอนี่เออนี่แหละเปะเล็ดอยู่นี่ ยังดี
โปโลลอยเทียหรอป้ามันโปโลบ่เทียอยู่
นึกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่นี่
ไปใส่ละปลาตอกกูดิ
นี่ตัวนึง
ปลากิ่ง
ปลาเก่งมันกันจนเหงาหมดเลย
กันเนาะ
ไล่มาจากคน
มันบ่อยากดิ่งอยากดองเลยแต่ปลาเก่งมันเหงา
ไล่ลงไปหัด
เก็บตกเนี่ยมันเก็บตกก็ได้หลายตัวนี้
ครับแล่นเข้าไป
ไอ้มีอะไรมุดอยู่หันโอ้
มือดอกคนมุดถึงสิมุดบ่ทนละ
ปลาหน่อยหลายไหมมันเหยียบอยู่
มันอยู่จังได
ก็อยู่จังซี่ล่ะ
เดี๋ยวเสียเลยป่า
มันวนเข้ามาหยังนี่
ก็อยากมางมปลาคือ
นี่โอ้ยโตจะดอนบ่มันจึงแล่นปิดปัดไปเรื่อย
มันสิกินลูก
แหลันนี่
ปีนอยู่ข้างนั้นเนาะมันเป็นเบาๆไปเลย
สิบอยู่กันนับปลาต้องใส่น้ำ ปลาต้องหน่อย มันก็ได้หลายตัว
11 ตัว ได้ป้าเจได้ป้าเจไทย ตัวหนึ่ง
แม่ค้าเจ้า
ตัวหน่อยปลาตองใส่ดอกเอื้อมเอาไว้เลยปลาตองนะเอาออกกล้องไว้เลย เดี๋ยวสิเอาปล่อยกลับคืน
เอาบ่เอาบ่
ฮะปลาเป่า
ปล่อยใส่
ไม่แล้วครับปลาเป่า
เบอร์
แต่ก่อนเพิ่นมักเพิ่นเอาไปปล่อยใส่บ้านห้องน้ำเพิ่นมักปล่อยใส่ห้องน้ำ เขียวคมคมแล้วด้วยปลาเป่านี่เขียวคมแห้ง
ช่องน้อย
พญาเอาลงไปปล่อยเลย
ไปลง
เนี่ยเอาอันนี้พอนี่ บ่ใต้อันนี้บ่ใต้อันนี้ตุ่มขึ้น
เอาแต่ปลาตองลงไป
เอาไปปล่อยเลยนี่มันม้วนนี่มันติดขึ้นมา นี่ม้วนหน่อยเอาไปเลยอันนี้ปลาเสียบ
ปลาเป่า
นี่ เอาไปเทลงน้ำคือเก่า ไป
วนมาเลยครับแหลวพอดี มื้อนี้บ่ได้กินข้าวปลาครับขออนุญาตเดินทางกลับเลยนะครับเด้อเนื่องจาก อยู่กลางดงกลางหยังสิมันก็บ่ค่อยดีปานใดครับเนื่องจากพายุมันก็เข้าฟ้ามันก็ฮ้องกระแลบ มันก็บ่ดีต่อเท่าผู้ที่อยู่กลางทุ่งนั่นนี่แหละต้องรีบกลับละเพื่อความปลอดภัย นะครับเพื่อความปลอดภัยของทีมงานนี่ ก็สรุปปลาก็คือประมาณ30โลครับตามที่พี่น้องเห็นมื้อนี้เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆครับเนื่องจากเป็นจอกก็ซื้อเฮาก็ลอยออกลอยออกแล้วก็จับเอาปลาซื้อ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกครับเราจะได้เห็นปลาแบบหลายๆสิอยู่เรื่อยอยู่ หน้าฝนปลามันจะขึ้นมาตื้นพอขึ้นมาตื้นวันนี้ทีมงานก็จับได้ง่าย เห็นว่าปลาเพิ่นกำลังเอาขึ้นก็ประมาณนั้นแหละปลาทั้งเบิด โอเคครับพี่น้องครับผมสุนิบาแต่พี่หนึ่งครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับจะไปหากินอีหยังเราติดตามเบิ่งสำหรับคลิปนี้ผมลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ